เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Hexane กันอีกครั้งหนึงนะครับคลิปนี้ในเกม One Punch Man the Strongest Server เจ็ดหนึ่งเจ็ด กันในวันที่ สี่สิบสี่ กันแล้วนะครับนี่ผมบอกเลยตอนนี้เนี่ยผมกล้าเรียกตัวเองได้ว่า top ร้อย เต็มปากเต็มคำแล้วนะโอ้โหร้อยที่แบบว่าร้อยจริงๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ตกไปร้อย ร้อย ร้อยห้า ร้อยหกเหมือนเดิมก็เดี๋ยวมารีวิว ไอ ดี กันดีกว่านะครับวันนี้ยังไงนะผมก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันต่อนะครับผมขอฝาก
มีใครกำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man อยู่ไหมครับ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะฮะ twenty-four Pay เว็บนี้โคตรสะดวกเลยนะครับ เติมได้ทุกเวลา แถมแต่ละแพ็คนี่คืออย่างถูก แล้วโดยเฉพาะ สอง แพ็คแรก ถูกสุดแค่ สิบเจ็ด บาทเองนะฮะ แล้วนอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆให้เลือกอีกเพียบเลยนะครับ แล้วถ้าอยากได้ราคาที่ถูกกว่านี้คุ้มกว่านี้ใส่โค้ด Hexane ตอนจ่าย ลดเพิ่มไปเลยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ลองดูนะครับเว็บ twenty-four Pay เติมง่ายจ่ายไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
มาครับผม ไอ ดี top ร้อยเซิร์ฟเวอร์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะแต่ว่าไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นสายฟรีนะครับเพราะว่าตอนต้นเกมเนี่ยผมเติมแพ็คเริ่มต้นไปอยู่นะหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เติมอะไรอีกเลยนะครับเพราะว่าไม่มีตังค์แล้วเออเติมแค่นั้นพอนะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมคุ้มๆมาเมื่อไหร่ค่อยเติมนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะจบที่เลเวลเจ็ดสิบเก้านะพลังจะอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมอันดับจะอยู่ที่ร้อยพอดีเป๊ะๆเลยนะครับผมแล้วก็อันดับหนึ่งเป็นคุณซิดศูนย์แปดแปดอันดับสองคุณแซดเนสอันดับสามเป็นคุณฟุกนะครับผมอันดับสี่เป็นคุณมาซารุนะครับโอ้โหปาดกันไปปาดกันมานะเมื่อกี้ผมจำได้เลยผมเปิดมาดูเมื่อกี้เลยนะคุณมาซารุอยู่ที่สามนะครับตอนนี้คุณฟุกก็ขึ้นมาแทนนะฮะเออเดี๋ยวผมว่าอีกไม่นานเนี่ยคุณมาซารุนี่ก็ top สอง top สามเหมือนเดิมนะชิวๆพลังแบบว่าเฉียดกันจัดเลยอะสามคนเนี้ย นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะมาแล้ววันนี้นะครับผมก็ซื้อช็อกโกแลตไปที่ห้าสิบสองครั้งนะครับป่องม่วงกดไปสองครั้งนะครับจริงๆผมต้องเริ่ม save เพชรอีกแล้วนะเพราะว่าเพชรตอนนี้เนี่ยโอ้โหมีอยู่เก้าร้อยเองน้อยจัดเลยนะครับก็เลยอาจจะยังกดช็อกโกแลตได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็วงล้อไม่ได้เอาเหมือนเดิม นะครับผมมาเดี๋ยวให้ดูทีมกันคร่าวๆดีกว่านะจริงๆผมบอกเลยนะว่าไอ้ top ร้อยของผมเนี่ยมันกระจอกงอกง่อยมากเลยนะครับมีเพื่อนๆในเกมผมเนี่ยโอ้โห top สิบ top ยี่สิบกันหลายคนมากนะก็ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ดันพลังไม่ค่อยจะเก่งนะเนี่ยขึ้นมาหนึ่งร้อยนี่ก็เก่งสำหรับผมแล้วนะฮะเออวอนเพื่อนๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจู่โจมผมนะเอออย่าเพิ่งโจมตีผมนะผมหนึ่งร้อยผมก็ภูมิใจแล้วนะฮะก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมดันพลังไม่เก่งนะจริงๆมาทีมตอนนี้นะครับผมใช้เป็นพี่ดำนะครับที่เป็นตัวแบกของผมนะครับผมรองลงมาก็จะเป็นพี่ราชาซีฟู้ดนะครับผมตัวที่สามนะก็จะเป็นเมทัลไนท์นะที่เพิ่งที่ผมเพิ่งทำมาได้ไม่นานมานี้นะครับก็ทีมผมก็จะมี เอส อาร์ บวกสามตัวนะครับเมทัลไนท์ซีฟู้ดแล้วก็พี่ดำ นะครับส่วนตอนนี้เนี่ยผมพยายามที่จะดันกิโลกิโล เอส อาร์ บวกมาอยู่นะครับเพราะว่าผมอยากจะเอามาใส่แทนฟุบุกิเร็วๆนี้นะครับผมว่าเร็วๆนี้นี่น่าจะได้ใส่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมพยายามดันเมทัลไนท์ให้ขึ้นสี่ดาวนะครับพอขึ้นสี่ดาวปุ๊บแล้วก็ผมจะดันกิโลกิโลขึ้นเป็นสามดาวนะครับหลังจากสามดาวเนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นเยอะนะผมก็เลยจะเอามาแทนฟุบุกิ นะครับเพราะมันน่าจะทำอะไรได้มากกว่าฟุบุกินะฟุบุกิผมเนี่ยเอามายืนเฉยๆนะเออเอามายืนเป็นแบบว่าเอามายืนให้มันครบคอเฉยๆนะครับผมสกง skill ไม่ได้ออก นะครับอย่างน้อยเนี่ยไอ้กิโลกิโลเนี่ยมันยังมีเชิงเทียนนะครับมีไล่โจมตี ulti นะครับมันยังพอมีประโยชน์มากกว่าฟูบุกิแน่นอนนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะได้ใช้นะครับผมแต่ว่าใช้ได้ไม่นานเนี่ยผมก็น่าจะขึ้นเป็น ยู อาร์ บวกเอ้ยผมก็น่าจะขึ้นเป็น ยู อาร์ กันแล้วนะเพราะว่าไม่นานก็ return return ผมก็เอาเหมือนเดิมนะครับผมก็เลยอาจจะยังใช้ได้ไม่นานเท่าไหร่นะตัวนี้แต่ไม่เป็นไรปั้นไว้เผื่อให้ร่าง ยู อาร์ มากินตัวนี้นะครับจะได้ ง่ายๆนะแล้วก็ตอนนี้โซนิกผมไวอยู่ที่ สี่ศูนย์ห้า นะผมยังไม่ได้อัพโซนิกเลยนะพวกของเขิงอะไรพวกนี้เพราะว่าผมรอกาโร่มานะเดี๋ยวผมค่อยใส่ทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเร็วไปก็เท่านั้นนะทีมผมก็แพ้เหมือนเดิมเออแพ้เหมือนเดิมพี่ดำกับราชาผมมันแบกไม่อยู่นะจริงๆแล้วผมตีเนี่ยสักสิบทีมเนี่ยผมน่าจะชนะอยู่แค่ทีมสองทีมเองนะฮะเออนอกนั้นแพ้หมดเลย นะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะเอออาจจะเป็นเพราะว่าราชาผมเนี่ยไม่สุดนะเออใส่มาเป็นประมาณนี้นะมีของ เอช พี หนึ่งชิ้นนะเพราะว่าที่นี่ผมหาโจมตีไม่ได้อะหรือว่าผมควรจะใส่เป็นของม่วงไปก่อนวะเพราะว่าของม่วงเนี่ยผมก็ยังน่าจะพอมีอยู่นะที่มันเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวไว้ก่อนค่อยว่ากันนะแล้วก็มีเพื่อนถามว่าทำไมผมไม่ทำกาโร่สักทีก็ เนี่ยผมดองมานานมากนะทำไมไม่ทำสักทีนะนี่เลยนะครับสาเหตุผมมีหิน ยู อาร์ ไม่ครบนะฮีโร่เนี่ยหินฮีโร่เนี่ยผมมีอยู่อันเดียวนะครับแล้วก็มีกล่องเลือกหินอีกหนึ่งอันนะครับยังไงเนี่ยผมน่าจะไปเอาหินให้ครบตอนน่าจะเป็นกระบองเหล็ก return นะครับมันยัง return อยู่ใช่ปะเออน่าจะ return อยู่นะผมก็น่าจะไปเอาตอนนั้นนะครับผมแล้วก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าผมทำกาโร่ ยู อาร์ ตอนนั้นเนี่ยมันจะยังคุ้มอยู่หรือเปล่านะเออถ้าทำตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมน่าจะเอาได้นะผมเอาหินเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวดำผมเหลือๆเลยนะครับเพราะว่าผมไม่มีแผนที่จะเอาตัวอื่นนอกจากเอ่อกิโลกิโลร่าง ยู อาร์ เลยนะครับผมก็เลยอาจจะเออมีตัวดำเหลืออยู่พอที่จะไปสุ่มหาหินนะ แต่ถ้าผมทำอย่างเงี้ยเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้โบลอสมาเนี่ย <laughs> เออผมก็น่าจะไม่ได้สุ่มโบลอสนะครับจริงๆเนี่ยโบลอสเนี่ยมันควรจะเอามากๆเลยนะครับผมเป็นตัวแบบว่าตัวตีบอสตัว พี วี พี พี วี อี ได้หมดเลยนะครับผมเอาไปแทงตูดได้อย่างแรงเนี่ยแต่ว่าน่ะนั่นสิผมต้องชั่งใจแล้วว่าผมจะเอากาโร่หรือเอาโบลอสดี นะครับผมแล้วก็ตัวที่ผมจะเอาตัวต่อไปเลยนะครับถัดจากเอ่อถัดจากกิโลนะครับน่าจะเป็นน้องแมวนะเออน้องเนียนนะครับเพราะว่าผมดู skill แล้วที่มันหลุดออกมาวันนี้เนี่ยโอ้โหโคตรจะเก่งเลย <laughs> มันมันมันจะเป็นที่จะต้อง มันโคตรจะต้องมีเลยนะครับใน ไอ ดี ผมเนี่ยโอ้อยากได้จัดเลยแล้วมันก็บวกกับการที่มันเป็นตัวใหม่ของเกมด้วยนะครับซึ่งมันน่าเปิดขึ้นไปอีกนะครับผมก็น่าจะเอาตรงนั้น แน่นอนแน่นอนแหละผมเอาแน่นอนเลยเออก็ทำให้ตอนนี้เนี่ย ไอ ดี ผมเนี่ยวางแผนไว้ระยะยาวมากๆนะครับผมก็จะเป็นเกโร ยู อาร์ นะครับผมแล้วก็เป็นน้องแมวนะครับน้องแมวน้องเนียนนะฮะเออสองตัวที่ผมน่าจะเอาแน่ๆนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวไม่โบลอสก็กาโร่แล้วเดี๋ยวผมชั่งใจแล้วผมเดี๋ยวผมมาบอกเพื่อนๆอีกทีแล้วกันนะว่า ไอ ดี ผมเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับผมมาประมาณนี้แล้วกันนะผมอัปเดตกันประมาณนี้เดี๋ยวผมไปหาเพื่อนๆตีกันหน่อยดีกว่ามาแล้วคนแรกเลยคุณบอลอีกแล้วนะฮะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำในเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะโอ้โหพลังนำผมไปแล้วว่ะโอ้โหพลังไวจัดนะคลิปที่แล้วเนี่ยผมตีแพ้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้ผมยังจะแพ้อยู่หรือเปล่าหรือว่าชนะนะฮะหรือว่าจะพลิกโผ นะครับ นี่แล้วซอมบี้แมนไวจัดอะบอกเลย นะครับสะบันแขนมาใช่หรือเปล่าอะเออ ulti มันชื่อนี้ผมว่าผมก็ไม่ไม่ได้เปิดดูสักทีนะ เออตัวนี้ผมฝั่งซีเงาไปแล้วก็ตามด้วยเมทัลไนท์สตันสองตัวบนตามด้วยไวเกินว่ะ ดูไม่ทันกดคูณสอง ทานฟอร์มซิเวอร์ปาดมาสามหมื่น แล้วก็อีกาซานายเนี่ยมันจะแพ้เพราะว่าราชาซีฟู้ดผมเนี่ยมันไปต่อยซอมบี้แมนนะถ้ามันไปต่อยพี่ดำเนี่ยน่าจะชนะได้อยู่หรือเปล่าอืมเมทัลไนท์มีลูกไฟเล่นนะผมไล่โจมตีไปอย่างเดียวโหแล้วคิงเอนจิน คิงเอนจินบล็อกลูกไฟมาแต่ไม่มีลูกไฟให้บล็อกนะครับจังหวะนี้มา turn ถัดไปนะฮะซอมบี้แมน ulti สะบั้นแค้นมาอีกแล้ว ล้านสี่ ได้แรงอยู่มั้ง โซนิกผมฝังโซนิกเขาโอ้โหยังไม่ตายอีกว่ะ อีกาซานายใส่ไปสี่แสนเนี่ยเนี่ยราชาทะเลลึกผมเบาจัดเลยอะผมน่าจะต้องไป อัพมันหน่อยแล้วเดี๋ยวต้องไปปลดทักษะสีม่วงแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมปลดแค่สีฟ้าอยู่นะ ผมแพ้แล้วแพ้แบบว่า วันนี้เนี่ยผมน่าจะแบบแพ้หนักกว่า <laughs> วันก่อนอีกนะเรียบร้อยแพ้เหมือนเดิมนะมาครับผมคนที่สองนะเป็นคุณ บี เอ็กซ์ ที แซด นะพลังสองล้านสองพลังน้อยกว่าผมอย่างนี้ถ้าผมแพ้เนี่ยน่าจะน่าจะฮาอยู่นะเออแต่ว่าทีมเขามีคอม้าว่ะเอาไงดีวะเนี่ยจะแพ้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวหน้าแตกอีกนะ <laughs> เออพลังห่างกันล้านหนึ่ง โอ้โหแต่ว่าเขามีโกเฮสึด้วยโกเฮสึพี่ดำคอม้าอีกต่างหากโอ้โหจะไหวเหรอวะเนี่ย ไม่น่าพูดไว้เยอะเลย พี่ดำปั่นมาสองล้าน ฟูบุกิอันติมาห้าแสน เบาหวิวบอกเลย แต่ว่าทีมเขาเลือดไหลก๊อกจัดอะเมทัลไนท์ซาตันสองตัวกลางไปนะฮะ ทำให้โกเฮสึไม่ได้ใช้บาทาพิฆาตนะฮะใช่วะ <laughs> ผมพูดชื่อ ulti มั่วหมดนะ เออ อ่ะ ซอมบี้แมนไม่มีไม่ใช่พูดผิด <laughs> พี่ดำผมปั่นไปห้าล้านเอ้ยแรงอยู่โอ้โหโดนสะท้อนหายไปหนึ่งตัวแล้วทีมผม โอ้ยไม่น่าไหวนะดูทรงแล้วอะ คอเราห่างกันเกินว่ะ นี่แหละเนาะคอม้าคอบอม พี่ดำปั่นมาอีกยิ่งปั่นเลือดยิ่งเพิ่มโอ้ แล้วผมจะชนะยังไงวะเนี่ยข้ามดีกว่าเนาะเอาแล้วผมชนะว่ะ <laughs> เออน่าจะชนะเพราะว่าพลังนะพลังเราห่างกันล้านหนึ่งนะครับขอบคุณคุณ บี เอ็กซ์ ที แซด มากเลยนะที่ให้ผมไปตบนะมาคุณแมวส้มดีกว่าพลังสามล้านหกแล้วโอ้โหมีกาโร่นี่ว่าลืมไปเลยว่าคุณแมวส้มมีกาโร่ เกมไวเลยอย่างนี้นะโดนเซิร์งทีเดียวเรียบร้อยบอกเลย มาโซนิกฝั่งสีเงามาก่อน buff ความไวมานะ นี่แหละถ้าผมมีกาโร่นะผมทำโซนิกแน่นอนแต่ว่าใส่ของแน่นอน กี่ล้าน สองร้อยสี่สิบแปดล้านโอ้โห one turn kill นะฮะ ขอบคุณคุณแมวส้มมากนะฮะ ไปกันต่อคุณตุ้ยนุ้ยสองล้านเจ็ด สองล้านเจ็ดคอม้าอีกแล้ว แต่คอม้ารอบนี้ผมอาจจะแพ้ว่ะ เออ พลังเราไม่ไม่ห่างกันจนน่าเกลียดนะ โอ้ โหเขามี เอส อาร์ บวกสามตัว เออ ไม่ใช่สามหรือสี่ตัว นะ มีสกาดมีสกาด ราชาทะเลลึก พี่ดำแล้วก็ม้า โอ้โห รวยเหลือเกินนะ รวยหินเหลือเกินนะ เออแต่ถ้าผมเอากิโลกิโลมานี่ก็จะสี่ตัวเท่ากันนะ แต่ว่าตอนนี้ผมใส่มาสามตัวก่อน อืม ปั่นมา เสียงผมเริ่มจะป่วยแล้ววะทำไมผมป่วยบ่อยจังวะ อัดคลิปที่ไรนี่ป่วยทุกทีเลยนะ เป็นหวัดทุกทีเลย เนี่ยไนท์สตันไปสองตัว สองตัวกลางใช่ปะวะสองตัวบนวะสองตัวบน นะ แล้วก็มีไอเมลสกัดเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฟาดมานะวันนี้ <laughs> เออไม่ได้ฟาดมาวันนี้ อีกาซานายมาต่อสี่แสน โดนปาดมาม้าปาดว่ะ ไหวปะวะ ข้ามดีกว่าเนาะ เพราะว่าคอม้านี่น่าจะนาน เอาแล้วผมตบคอม้าอีกแล้ว <laughs> เออผมตบคอม้าไปอีกหนึ่งคนนะฮะ เออ ชนะได้ไงไม่รู้นะ คุณตุ้ยนุ้ยขอบคุณมากเลยนะฮะ มาประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับวันนี้นะ ก็มีอัปดงอัปเดต ไอ ดี ไปเล็กน้อย อ้าวแล้วตอนนี้ <laughs> ผมขึ้นมาหนึ่งร้อยหนึ่งแล้ว โอ้โห เรียกว่า top ร้อยไม่ได้แล้วนะ โอ้โห ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวพยายามดันให้ได้มากที่สุดนะ แล้วก็อยากจะอยู่ top ร้อยก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ